ครับสวัสดีครับผมดี้ ที อาร์ คาร์นะครับผมวันนี้นะครับผมนี่รถเข้าใหม่นะครับผม Mazda สาม SKYACTIV รุ่น G นะครับผมวันนี้เราจะมีผู้ชำนาญการนะครับผมมาแนะนำให้กับคุณลูกค้านะครับผมอ่ามาเลยครับพี่บัส
สวัสดีครับพี่ดี้อ่าโอเคครับ
สวัสดีครับมา
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องออปชันนะครับของ Mazda SKYACTIV ตัว G นะครับที่หลายคนยังไม่รู้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากบอดี้ด้านนอกก่อนเลยดีไหมคุณดี้ด้านหน้านะครับเป็นดีไซน์กระจังหน้าแบบขนาดใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้ให้การรับลมที่ดีเยี่ยมมากเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องการระบายความร้อนนี่สุดยอดนะครับตัวนี้ไฟหน้านะครับให้มาเป็น แอล อี ดี นะครับทั้งไฟสูงและไฟต่ำให้ความสว่างที่สว่างมากๆเลยนะครับล้อแม็กนะครับตอนนี้ให้มาเป็น สิบแปด นะครับพร้อมยาง เอส พี Sport ตัวนี้เลยนะครับล้อนะครับสีจะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลย
เมื่อสักครู่ช่างบัสได้แนะนำพวกเราไปแล้วนะครับผมเรามาดูด้านในกันดีกว่าครับผม
เริ่มจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยให้มาเป็นดีไซน์สปอร์ตแบบนี้เลยนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านด้านล่างมีชุบโครเมียมให้เงาๆแบบนี้เลยนะครับรวมถึงสัญลักษณ์ของ Mazda ด้วยนะครับ multifunction ซ้ายขวานะครับมีมาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับเรื่องของการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับเลื่อน track ฟังก์ชันต่อไปหรือว่าจะเป็นระบบ cruise control ด้านขวานะครับ โอ้โหด้านหน้านะครับตอนนี้เป็นระบบ แอล อี ดี นะครับทั้งหมดเลยนะครับจะจะแสดงสถานะรวมถึงเรื่องของเข็มวัดรอบนะครับเข็มวัดความเร็วนะครับระดับน้ำมันนะครับก็จะมีบอกบนหน้าจอนี้หมดเลยระบบ Air Control นะครับตรงนี้ปรับซ้ายขวานะครับด้านซ้ายสามารถปรับของอุณหภูมิได้ด้านขวาก็สามารถปรับเรื่องของอุณหภูมิได้เช่นกันแยกซ้ายขวาอิสระนะครับรวมถึงปุ่มกดตรงนี้นะครับเบาพัดลมเพิ่มปุ่มพัดลมนะครับปุ่มปิด ใช้งานง่ายสะดวกสบายมากเลยครับตรงนี้ระบบสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับเป็นระบบ push start นะครับทั้งสตาร์ทและ stop ในอันเดียวกันระบบวิทยุนะครับตอนนี้เขาให้มาเป็นระบบ command แล้วนะครับสำหรับ Mazda สาม ตัวนี้นะครับเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่นะครับใช้งานง่ายนะครับอยู่ใกล้มือเพียงนิดเดียวนะครับ
มาพร้อมกับระบบกล้องหลังนะครับผมพร้อมเซ็นเซอร์อีกสี่ตัว
ที่เท้าแขนคอนโซลกลางนะครับเป็นแบบรางสไลด์นะครับไม่สามารถเปิดตรงๆได้ต้องมีการสไลด์ขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้เลยด้านในจะมีช่องใส่ของขนาดใหญ่นะครับรวมถึงช่องชาร์จแบตนะครับ ยู เอส บี นะครับรวมถึง Memory Card ใส่รวมตรงนี้ได้เลยนะครับดีไซน์ช่องลมแอร์นะครับทางด้านซ้ายนะครับเป่าเข้าหาตัวอย่าง smooth มากเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะคุณยี่มันอยู่ข้างล่างนะครับมันอยู่ข้างล่างตรงกลางตัวเลยเพราะฉะนั้นลมแอร์ปะทะตัวนี้เย็นฉ่ำมากเลยส่วนเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยนะครับสำหรับ Mazda นะครับก็ไม่น้อยหน้าค่ายอื่นนะครับมีเรื่องของระบบการคาดเข็มขัดนิรภัยมาให้นะครับถ้าลืมคาดนะครับมันจะมีสัญญาณเตือนแบบนี้แต่ถ้าคาดเสร็จเรียบร้อยนะครับสัญญาณเตือนจะดับลงไปทันที รวมถึงทั้งเรื่องไฟใหญ่หน้านะครับ เป็นระบบไฟชนิดแบบออโต้นะครับ ป้องกันการลืมเปิดปิดนะครับ เรื่องของระบบไฟหน้า เพราะมันเป็นสิ่งสำคัญในการเดินทางนะครับสำหรับตัวนี้ ระบบไฟท้ายนะครับให้มาเป็น แอล อี ดี เต็มระบบเลยนะครับ รวมถึงไฟราวหลังคาด้านบนก็เป็น แอล อี ดี นะครับ เต็มระบบเลย สำหรับตัวเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ SKYACTIV เบนซินนะครับ สองจุดศูนย์ ลิตร มีอัตราส่วนกำลังอัดสูงถึง สิบสามจุดศูนย์ ต่อ หนึ่ง ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสิบสาม นิวตันเมตร สามารถรองรับน้ำมัน อี แปดห้า ให้การประหยัดน้ำมันสูงสุด สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะครับ และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย เป็นไงบ้างครับสำหรับออปชั่น Mazda สาม SKYACTIV ตัวนี้นะครับ ไม่จองอยู่ไหวเหรอครับ ให้ออปชั่นจัดเต็มขนาดนี้นะครับคุณดี้
ต้องจองสิครับผมนี่ครับสองแบงค์แดงมีทอนแน่นอนแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้คือ หนึ่ง รถทุกคันของที่อาคารนะครับผมเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์มีที่มาที่ไปชัดเจน และที่สำคัญคือตรวจสอบได้แน่นอน ข้อ สอง ครับผมที่ลูกค้าจะได้ไปคือทำความสะอาดทุกซอกทุกมุมนะครับผมไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในห้องเครื่องนะครับเราดูแลให้หมดนะครับผมและข้อสามนะครับผมตรวจเช็คระบบต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า ระบบช่วงล่างผ้าเบรกลูกยางรวมไปถึงยางแท่งเบ้าโช้คนะครับผมเราก็ดูแลให้หมดนะครับผมและข้อสี่ครับผมที่ลูกค้าจะได้ไปนั่นก็คือขัดสีเคลือบแก้ว เรียกได้ว่าวันออกรถนั้นรถต้องเงาฉ่ำแน่นอนนะครับผมและข้อสุดท้ายข้อที่ห้าครับผมที่ลูกค้าจะได้ไป นั่นก็คือบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับผมติดต่อที่เบอร์ call center ที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ จองเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท